เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี ที่แล้วนะครับในการทำเสนอเป็นภาพสามมิติ Rendering มาเรียบร้อยแล้ว แล้วมีการได้อธิบายไปว่าชั้นหนึ่งเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง คอนเซปต์ Black and White นะฮะเรานำเสนอคือด้วยความที่ว่าผมเองเนี่ยพอพอเราคิดตามนะฮะอะไรที่ทำให้ดูโมเดิร์นเนี่ยก็เลยคิดว่าโทนสีขาว and ดำ Black and White เนี่ยมันก็ดูทันสมัยนะครับเราก็เลยนำเสนอไปในโซนชั้นในชั้นล่างเรียบร้อยแล้วและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นนำเสนอในส่วนของที่เป็นห้องนอนชั้นบนบ้างนะครับเพื่อที่จะให้เห็นเป็นแนวทางแต่เราต้องเริ่มต้นก่อนครับว่าตัวห้องนอนเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปดูนิดนึงนะคือของเก่าที่เราสเก็ตกันไว้เนี่ยนะครับของเก่าที่เราสเก็ตกันไว้เนี่ยอ่ะจะเป็นห้องนี้อ่ะ คือต้องบอกว่าห้องนอนเนี่ยนะฮะเราเราผมเองผมคิดว่าถ้าเกิดเราใช้ black and white เลยเนี่ยมันจะ contrast เกินไปผมก็เลยจะพยายามแทรกส่วนสีกลางขึ้นมาโดยที่นี้ผมจะใช้ไม้โอ๊กสีโทนออกเทานิดนึงนะครับเพื่อที่จะเอามาเบรกนะครับแล้วก็มีผ้าบุหัวตรงหัวเตียงต่างๆนะฮะเพื่อที่ทำให้มันดู soft ลงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพสามมิติกันนะครับสำหรับ perspective ห้องนี้ อ่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเราไปดูห้องนอนก่อนดีกว่า อ่าโอเค ต้องบอกงี้นะครับว่าอันนี้คือห้องนอนนะครับอ่าจะสังเกตเห็นว่าถ้าดูจาก layout เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นช่องทางเดินไปตัว walk-in closet นะครับทีเนี้ยตรงนี้มันเป็นผนังนะถ้าคุณคุณสังเกตดีๆนะผนังตรงนี้ ช่องนี้คือช่องหน้าต่าง ช่องหน้าต่าง ตรงนี้ที่มันเป็นช่องหน้าต่างนะฮะแล้วเอาหัวเตียงไปตั้งด้วยคอนเซปต์นะครับเราต้องการปิดหัวเตียงให้มัน solid นะฮะผมก็เลยเลือกที่จะเล่นระดับนะสูงต่ำสูงต่ำอย่างเงี้ยเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บมาและไอ้บานนี้คือบานเลื่อนครับนะในกรณีถ้าต้องการเปิดเนี่ยเราก็เลื่อนแฟบเข้าไป คือไอ้ในกรณีต้องการเปิดเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าบางบางหน้าต่างบางอันเนี่ยถ้าเราเอาบิวเนี่ยเข้าไปปิดทับเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถเปิดได้นะคือซีลแบบปิดตาย ซีลแบบปิดตายเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่ต้องเปิดนะเราแบบปิดตายผมเคยทำคลิปไปนะครับถ้าคุณอยากจะซีลนะะทวนให้ก็ได้นะฮะอ่า จะได้ไม่ต้องไปหาคุณอาจจะต้องใช้ซิลิโคนนะครับ ยารอบเลยปิดหน้าต่างให้แน่นนะฮะนะแล้วก็ยารอบให้สนิทเลยนะครับพอยารอบเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยนะฮะคุณก็จะต้องใช้สติกเกอร์สีดำแปะที่กระจกเพื่อที่จะมองไม่เห็นว่าไอ้ข้างในมันเป็นอะไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการปิดตายแล้วยังเอาบิ้วไปแล้วเปิดปิดได้อันเนี้ยไม่ต้องปล่อยโล่งๆไปและให้มันเปิดปิดได้เพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องการ flow ไงต้องการระบายอากาศอะไรพวกนี้ต้องการแสงธรรมชาตินะฮะในกรณีนี้เราทำบานเนี่ยซ่อนเข้าไปตรงนี้เห็นไหมฮะพอปิดมาแล้วมันก็ ใช้ลูกเล่นของความ random จังหวะเนี่ยสูงต่ำสูงต่ำอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยมันมาปุ๊บมันก็จะดูแล้วล้อเอ่อกลืนกันนะฮะ ด้วยดีไซน์ตรงนี้ผมเองผมผมมี ด้วย depth ของมันสูงต่ำนะผมใช้เซาะร่องข้างบนเนี่ยแล้วให้มันเลี้ยวมาตรงหน้าบ้านเลยให้มีความรู้สึกว่าเส้นไฟเนี่ยมันเป็นตัว L มันนำมันนำแสงธรรมชาติเข้ามาคือแสงที่เป็นหลืบฝ้าเนี่ย ไม่รู้นะผมมีความรู้สึกคือดูยังไงก็สวยเพราะว่ามันจะเป็น เวลาที่มีแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่า เรากำลังอยู่ใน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 ห้องหรือใน ในพื้นที่ที่มันมีแสงที่มัน เล็ดลอดเข้ามาอ่ามันทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ย มันเหมือนกับมันมีช่องทางออกมันแทนว่าเราจะอยู่ในห้องนะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันมีทางไปอ่ะมันไม่ทึบตันนะฮะดังนั้นเองเนี่ยผมก็มักจะเติมไว้บ่อยๆนะฮะแต่ว่า แน่นอนว่าการทำหลืบมีไฟนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็ <laughs> ใช้ตังค์ทั้งหมดผมถึงบอกว่าเวลาที่คุณเผื่องบประมาณในการแต่งบ้านเนี่ยคุณไม่ควรเผื่อแบบเออทำบิวเท่าไหร่ทำบิวเอ่อหนึ่งล้านสองล้านสามล้านแล้วหมดงบแล้วมันไม่ถูกไงผมคิดว่า built-in เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานทั้งหมดเท่านั้นเองไม่เกินนะ ห้าสิบ หกสิบ เท่านั้นเองเพราะอย่าลืมนะฮะบ้านสวยไม่สวยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหนึ่งเลยนะฮะองค์ประกอบภาพรวมนะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งนะบ้านสวยไม่สวยเนี่ยคุณลองดูนะพื้นผนังฝ้าประตูหน้าต่าง built-in ลอยตัวพ็อปผ้าม่านเห็นไหมฮะมันมีหลายหมวดมากๆถ้าเกิดว่าลองไปดูบ้านตัวอย่าง บ้านตัวอย่างเนี่ยถ้าคุณขนแบบพวก prop ออกทั้งหมดไปเลยเนี่ยนะ นะจะรู้สึกเหงาทันทีเลยแล้วคุณขนลอยตัวออกไปเหลือแต่บิวเนี่ยนะมันจะอยู่ได้เหรอนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้บ้านของคุณสวยดูมีชีวิตชีวาเนี่ยการเผื่องบประมาณเนี่ยสำคัญมากๆผมเองผมเคยทำคลิปไปนะครับก็เดี๋ยวลองดูนะมันจะมีคลิปที่ผม ทำไว้ของเก่าอันใหม่มีตัดแล้วบ้างไม่ตัดบ้างมีคนช่วยตัดบ้างนะมีเวลาผมก็ทำเองบ้างซึ่งซึ่งซึ่งมันก็จะค่อยๆทยอยออกมา แต่ว่างบประมาณเนี่ยผมไม่อยากให้คุณคิดว่าเออจ้างทำ built-in สองล้านสามล้านแล้วจบแล้วเออบ้านออกมาสวย no ไม่ใช่นะฮะเพราะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับถ้าอยากให้บ้านสวยเรื่องการเกลี่ยงบประมาณเนี่ยค่อนข้างสำคัญบางครั้งเนี่ยการที่แต่งบิวเนี่ยคุณใส่ไปเลยสมมติคิดมาเฮ้ยถ้าทำบิวจบออกมาเนี่ยเดี๋ยวบ้านก็สวยคุณใส่ไปเลยงบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณไม่พอไปซื้อลอยตัวสวยๆนะเอาจริง คุณไม่พอไปเหลือซื้ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นเพิ่มเติมอ่ะเพราะนั้นคุณจะพลาดไงกลายเป็นว่าทำ built-in จบไปแล้วอ่ะ งานบางอย่าง built-in ไม่จำเป็นต้องไปกรุซะเยอะแยะไปทำซะเยอะแยะนะครับทำเป็นจุดๆแต่ผมมองว่าพวกนี้มันเป็นส่วนผสมอะนะส่วนผสมที่ทำให้บ้านของคุณดูสวยงามนะฮะ นอกเรื่องไปสักไกลนะครับสำหรับการอธิบายแต่ก็ไม่เป็นไรผมมองว่าสิ่งที่เรามาคุยกันในคลิปวิดีโอถ้าเกิดคุณดูถึงตรงนี้นะก็หวังว่าน่าจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกร็ดความรู้ในการที่ออกแบบตกแต่งบ้านเพื่อหวังว่าการทำบ้านของคุณเนี่ยจะสร้างประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในการแต่งบ้านอันนี้ผมย้ำทุกครั้งเลยเพราะว่าการแต่งบ้านเนี่ยมันคือการยกระดับชีวิตเราให้มันดีขึ้น ถูกไหมฮะสมมติว่าคุณซื้อบ้านมา อยู่ง่ายๆอะไรก็ได้นั่นก็คือคุณไม่ได้ยกระดับชีวิตของคุณให้ดีขึ้นไงคุณแค่เข้ามาอาศัยอยู่ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการยกให้ดีขึ้นหมายความว่าไงคุณคุณเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยมันจะต้องส่งเสริมชีวิตคุณในแง่ของสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจ เห็นไหมฮะมันถึงเกิดเกิดคอนเซปต์คำว่าบ้าน well being เคยได้ยินไหมฮะบ้านสภาวะความเป็นอยู่ดีอ่า บ้าน well บ้าน well being คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวผมเกริ่นสั้นๆก็แล้วกัน บ้าน well being เนี่ยมันจะต้อง มี อยู่แล้วเนี่ยมันจะต้องคิดถึงเรื่อง ความสุขความเป็นอยู่ดีอะความเป็นอยู่ดีคืออะไรเรื่องของเอ่อเรื่องของเอ่อเสียงนะฮะจะต้องอยู่ในภาวะที่มันเหมาะสมนะฮะเรื่องฝุ่นเรื่องแสงอ่าเรื่องอาหารการกินเรื่องโภชนาการเห็นไหมฮะพวกนี้มันเกี่ยวข้องกันแล้วถามว่าอ้าวเรื่องโภชนาการมันเกี่ยวอะไรอ่ะ อย่าลืมนะครับว่าการโภชนาการที่ดีเนี่ยมันก็ต้องเริ่มมาจากการวาง layout ที่ดีอะ layout ห้องครัวของคุณน่ะคุณให้ความสำคัญกับการกินไหมอ่าอย่างที่ที่ผมบอกไปเนี่ยพื้นที่เก็บของเนี่ยคุณมีเก็บอะไรบ้างเก็บเก็บอย่างถูกต้องหรือเปล่าสมมุติถ้าเกิดว่าคุณออกแบบไม่ดีชุดครัวเนี่ยไม่มีช่องระบายอากาศเลยเชื้อราขึ้นพวก material หรือว่าวัตถุดิบในการทำอาหารคุณน่ะคุณไปทำอาหารกินเนี่ยเชื้อราเข้าไปก็ เรียบร้อยอยู่ดีเห็นไหมมันเกี่ยวข้องกันหมด เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยผมอยากให้คุณ ใช้คำว่ามันคือโปรเจกต์ใหญ่เป็นงานใหญ่เลยนะครับในการแต่งบ้านเนี่ย คุณต้องให้เวลานะฮะให้เวลาทำการบ้านนะฮะ ทบทวนเยอะๆ list ขึ้นมานะฮะเขียนขึ้นมาไม่ต้องกลัวเลยว่าก่อนที่จะลงมือเนี่ยก่อนที่จะเสียตังค์เนี่ยคิดอย่างเดียวไม่เสียตังค์นะครับคิดคิดคิดเขียนเขียนเขียนทำการบ้าน research ให้หมดนะครับหลังจากที่คุณ list ไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณจำเป็นที่ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญปรึกษานักออกแบบตกแต่งภายในปรึกษาผู้รู้เพื่อที่จะทำให้การสร้างประสบการณ์ที่คุณเนี่ยดีที่สุดคือไม่ผิดพลาดนะฮะเพราะการผิดพลาดมันจะสร้างปัญหาน่าปวดหัวให้กับคุณแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่มีความสุขละเห็นไหมดังนั้นเองเนี่ยอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วแก้ไม่ได้ยิ่งปวดหัวยิ่งยุ่งนะฮะบางครั้งฉันอยากจะมีปลั๊กตรงนี้แต่เดินสายไฟมาไม่ได้ถ้าอยากจะเดินมาต้องรื้อต้องเซาะต้องกรีด เรื่องง่ายๆถ้าเกิดทำตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยมันจะทำให้คุณอยู่สบายเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณมีที่ปรึกษาคุณปรึกษาเขานะฮะแต่ถ้าคุณไม่มีจริงคุณทักเข้ามานะฮะพูดคุยกันได้ถ้าถ้าเกิดว่าในคอมเมนต์นะฮะบางครั้งเนี่ยน้องแอดมินก็จะช่วยเก็บคำถามมาให้ผมนะฮะบางครั้งผมเปิดเข้ามาดูก็ตอบได้ก็จะตอบทันทีนะครับอันนี้ก็ก็เพื่อ ให้ข้อมูลให้ความรู้กับทางแฟนเพจกันละกันนะครับแต่เอาเป็นว่ามาถึงห้องนอนเนี่ยนะครับผมอยากจะให้คุณเข้าใจก่อนนะครับว่าผมเนี่ยใช้ดีไซน์ซ่อนนะฮะตัวเนี้ย แสงพูดพูดไปไกลเลยนะฮะเนี่ยเวลาไหลทีก็ไหลไกลเลยเนี่ยนะฮะแสงตัวเนี้ยให้มันมีความรู้สึกว่ามันมีแสงลอดธรรมชาติลอดเข้ามา แล้วก็ตาม sketch design ไปนะครับนะอ่ะมาดูนิดนึงก็แล้วกันนะฮะตาม sketch design นะครับคือผมเนี่ยให้ผนังหัวเตียงนะครับแล้วเนี่ยตรงนี้คือหน้าต่างที่ผมสเก็ตไว้นะครับแล้วก็มีโคมไฟห้อยฝั่งนี้เห็นไหมฮะเนี่ยผมมีไฟเนี่ยหลืบตรงเนี้ยนะครับแล้วก็มีกระจกเงาอ่ะทีนี้พอเรากลับมาดูนะฮะก็คือมันก็จะเป็นภาพนี้นะฮะเห็นไหมฮะก็คือมีหลืบตรงนี้นี่หลืบตรงนี้มีไฟห้อยนะแต่ไฟตรงนี้ผมเลือกคอนเซปต์ให้มันเป็นโมเดิร์นมินิมอลให้มันรู้สึกว่ามัน เส้นมัน slim มันเรียบนะมันนิ่งนะฮะโดยการ เว้นร่องเข้าไปนะฮะเว้นร่องเข้าไปร่องประมาณสัก ไม่เกินสามเซนนะครับสามเซนเนี่ยผมกดต่ำเข้าไปแล้วก็ฝังนะฮะอาจจะเป็นดีไซน์วัสดุอาจจะเป็นอลูมิเนียมหรือจะเป็นลามิเนตอันนี้แล้วแต่จะไปไปหาสเปคอีกทีหนึ่งแต่ผมจะใช้ detail ไอ้ไฟ reading lamp ตรงนี้นะฮะส่องเข้ามาตอนระหว่างที่ขึ้นมานอนบนที่นอนบางทียังไม่ได้นอนก็อาจจะนั่งอ่านหนังสือได้นะครับตามชื่อเลย reading lamp นะครับแล้วก็จะมีตัวโคมไฟเป็นเป็นโคมไฟห้อยจากฝ้าเพดานมานะครับตรงนี้ผมห้อยมาจากข้างบนเพราะว่า ผมเนี่ยต้องการให้ให้มัน มันรู้สึกว่ามันไม่เกะกะแต่ตรงเนี้ยผมตั้งกับพื้นเห็นไหมผมตั้งกับโต๊ะตั้งกับโต๊ะหัวเตียงอ่านะฮะ แล้วตรงนี้ผมก็เลยทำเป็นบานเลื่อนสังเกตดูดีดีๆนะครับว่าบานเลื่อนตรงนี้มันจะเป็นบานเลื่อนที่มีสันเฟรมตรงนี้ เห็นไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นเฟรมกระจกเปล่าๆเนี่ยผมว่ามันรู้สึกมันแข็งไปนิดนึงนะฮะเวลาที่มันมีเส้นเส้นเข้ามาเนี่ยผมว่ามันดูนุ่มนวลมากขึ้นนะครับก็คิดว่าเป็นไอเดียก็แล้วกันนะฮะแล้วเวลาที่เรานอนเนี่ยเราปิดมาปุ๊บเนี่ยแอร์มันก็จะไม่ออกไปห้องแต่งตัวมากนะครับรวมถึงว่าเวลาที่ เข้าห้องแต่งตัวไปแล้วเนี่ย อีกคนหนึ่งสมมุติถ้าเกิดว่าแต่งตัวอยู่นะครับอาจจะไม่ส่งเสียงรบกวนกับคนที่นอนอยู่ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูมุมทีวีกันบ้างอ่าอันเนี้ยมันจะเป็นมุมที่ หันนะฮะจากประตูห้องห้องแต่งตัวเนี่ยครับเดินออกมามองผ่านหัวนอนออกมาปุ๊บก็จะเจอ feature wall ที่มีผนัง ที วี wall นะครับนะ ที วี wall ตัวนี้นะครับซึ่งตรงนี้ผมใช้เส้นขวางนะเส้นขวางนะ นะฮะตรงนี้ผมใช้เส้นขวางนะจะสังเกตเห็นว่าผมอะเล่นเส้นตั้งกับเส้นขวางเพราะว่าตรงนี้ผมต้องการคือที่ไม่ทำไปชนชนสุดฝ้าเลยเนี่ยผมว่า เส้นเนี่ย มันจะสูงแต่ช่องเนี้ยมันแคบผมก็เลยต้องการดึงให้มันกว้างความรู้สึกเนี่ยห้องมันจะกว้างมากขึ้นถ้าเกิดว่ามันมีเส้นนอนเห็นไหมเห็นเส้นนอนไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นเส้นนอนไหม อันนี้คือการสร้างเส้นเป็นเทคนิคในการสร้างเส้นหลอกความรู้สึกเรานะครับเห็นไหมฮะทีเนี้ยไอ้ตรงเส้นตรงเนี้ยผมก็จะมีตู้เก็บของซ่อนอยู่นะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นดีไซน์ล้อกับตรงเนี้ย ล้อกับผนังทีวีนะครับนะส่วนตรงเนี้ยไอ้ที่มันเป็นลายๆเนี่ยผมพยายามหาแมปนะที่มันเหมือนกับตัว ตัวอะไรนะตัวตัวลามิเนตที่ผมบอกอ่ะเป็นเป็นคล้ายๆกับเหลือบๆกำมะหยี่เนี่ยแต่ render ออกมาแล้วมันคล้ายๆกับลายหนัง นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าข้างล่างเนี่ยผมเสริมกระจกนิดนึงนะฮะให้มันมี reflect หน่อยมันแยกส่วนกันระหว่างข้างล่างข้างบนคือในห้องเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมก็พยายามหาบางอันที่มันมี reflect นิดนึงเพื่อที่จะให้ความรู้สึกภายในห้องเนี่ยมันไม่ทึบตันทั้งหมดนะฮะความรู้สึกโล่งมาจากไหนโล่งนะฮะมาจากแสงอ่าสองมาจาก ตัววัสดุมันวาวนะมันจะไม่ทึบตันไงมันมองแล้วมันทะลุนะนะครับมันมี reflect นะครับแล้วก็ตัวนี้ผมเลือกที่จะทำเป็นลิ้นชักนะฮะสอง step step นี้ก็คือเป็นโต๊ะเขียนหนังสือได้อ่าตรงนี้ก็จะเป็น step ล่างต่ำลงมานิดนึงเพื่อที่จะเอาไว้สำหรับเก็บของเล็กๆน้อยๆนะฮะบริเวณในห้องนอนนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมเลือกที่จะเอาไฟเนี่ยมาวางไว้ปลายที่นอน อ่าเพื่อที่จะไม่ให้ไฟเนี่ยมันส่องลงบนเตียงนั่นเองครับเห็นไหมคือคือก็ทุกจุดอะเวลาที่เราคิดเนี่ยมันคิด รอบด้านเลยนะฮะเพื่อให้มันสอดรับกันกับความต้องการเจ้าของบ้านหัวนอนทิศไหนแล้วก็ความต้องการเป็นยังไงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าห้องเดิมเนี่ยเตียงอะของเขาเนี่ยวางตรงนี้ นะฮะเตียงของเขาเนี่ยวางมุมนี้เลยแล้วก็ไปปลายเท้าหันไปด้านนี้หัวหัวนอนหันมาด้านนี้นะฮะแต่เผอิญว่าเวลาที่ไปดูฮวงจุ้ยมาเรียบร้อยเนี่ยมันมักจะต้องแก้ไข <laughs> เป็นธรรมดานะครับนะผมเองก็มีเพื่อนเป็น สินแสนะแล้วก็กำลังทำหลักสูตรนะแต่งบ้านยังไงให้มันสอดรับอยู่สบายในปี สองพันยี่สิบสี่ ถูกต้องทำลักษณะของฮวงจุ้ยแล้วยังสวยงามตามแบบฉบับของ Interior Design อ่าเห็นไหมโอ้โหฟังหลักสูตรแล้วน่าสนใจมากถ้าผมจบทำหลักสูตรตัวนี้จบแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวให้ ใครที่สนใจลองเข้ามาฟังกันนะครับอ่ะโอเคตอนนี้เนี่ยผมเอาเป็นว่าอย่างนี้ผมเองเนี่ยผมไม่ให้ความสำคัญกับ โต๊ะตรงนี้สักเท่าไหร่ก็เลยทำลึกนะแบบไม่ได้ใหญ่มากเอาแค่พอเขียนอะไรนิดหน่อยนะเพราะว่าห้องนอนก็คือห้องนอนถูกไหมฮะเพราะอีกห้องหนึ่งเป็นห้องทำงานแต่ว่าเผื่อเขียนอะไรนิดหน่อยได้ก็เลยคิดว่าอาจจะทำเป็นลักษณะเป็นโต๊ะเล็กๆเผื่อไว้เท่านั้นเองนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นให้เห็นภาพรวมนะฮะว่าเนี่ยเปิดประตูเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นโซฟา โซฟาในห้องนอนเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ถามว่าเอ๊ะก็ห้องนอนมันไม่ได้ใหญ่ทำไมต้องเอาโซฟามาไว้ด้วย โซฟาปลายเตียงโซฟา bay window โซฟาที่อยู่ข้างอย่างเงี้ยวางเนี่ยผมต้องบอกว่าในห้องนอนเนี่ยถ้าเกิดว่าพฤติกรรมของ เอ่อหลายคนนะครับที่อย่างผมเองก็เป็นนะบางทีเนี่ยเราแต่งตัวออกจากออกไปทำงานใช่ไหมกลับมาห้องนอนเนี่ยผมรู้สึกมีความรู้สึกว่ามันเป็นห้องที่ต้องสะอาดต้องต้องรู้สึกต้องอาบน้ำแล้วถึงจะกระโดดขึ้นที่นอนได้อะเพราะไม่งั้นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันตัวเรามันไม่สะอาดอะนึกออกไหมออกแต่เช้าไปนะทั้งวันเลยนะฝุ่นเฟินเชื้อโรคเชื้อโรคติดเสื้อผ้ามาเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะหาที่นั่งพักผ่อนก่อนบางทีนั่งแช่นั่งดูโทรศัพท์แอร์เย็นๆแต่ยังขี้เกียจขึ้นที่นอนก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลอันนึงที่ มีโซฟาไว้ในห้องนอนผมเองก็มีโซฟาไว้ในห้องนอนเหมือนกันนะครับ แล้วเชื่อว่าก็มันเป็น ความ มันเป็นการใช้งานที่หลายๆคนคิดว่าก็มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับนะฮะจะสังเกตเห็นว่าไฟเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยผมว่าเป็น magnetic light เห็นไหมผมอ้อมเตียงเลยเห็นไหมไม่โดนแน่นอน สินแสยิ้มแน่นอนฮะถ้าคุณไปปรึกษาเขาโอ้ดีแน่นอนแบบของผมที่ออกไปเนี่ยไม่โดนไฟไม่โดนคือด้วยความที่ว่าผมเข้าใจนะ หลักการออกแบบเนี่ยผมถือว่าถือคติว่าการทำบ้านเนี่ยเราทำบ้านให้คนอยู่เนี่ยมีความสุข ถ้าเกิดคนอยู่เนี่ยเขามีความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ย หน้าที่ของดีไซเนอร์ก็คือการทำให้คนอยู่ ที่มีความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยมีความสุขดังนั้นเอง เพราะเหตุไหนผมจะต้องไปขัดแย้งในแง่ของหลักการฮวงจุ้ยผมก็ไม่ขัดครับก็เอาหลักการของเขาเนี่ยมาทำยังไงให้มันสวยเพราะบางทีสินแสเนี่ยเขาไม่สามารถทำให้มันสวยได้ไงเขารู้หลักนะอยู่แล้วชีวิตดีแน่โอ้โหแต่บางทีมันออกมาแล้วมันมันไม่ได้เข้ากันไงนะก็เป็นหน้าที่ของดีไซเนอร์โอเคไหม อ่ะต่อมานะฮะอันนี้ก็คือมุมเวลาที่เราหันจากหน้าต่างเนี่ยหันเข้ามาในบ้านก็จะเห็น โซฟานั่งเล่นตัวหนึ่งนะครับนะมีมุมทีวีตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นทางเข้า ห้องนอนเห็นไหม เวลาที่คุณเห็นไฟอย่างเงี้ยผมว่ามันดูเก๋นะมันมันเป็นเส้นนำสายตาที่ผมพยายามจะใช้ตัวนี้จูงลักษณะของงานดีไซน์นะครับว่าเฮ้ยมันไม่ได้แบนๆอ่ะเวลามันมีเส้นนำสายตาปุ๊บเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามัน มันมีเรื่องราวนะฮะมันมีทางเดินทางไปของมันนะครับ อ่า อ่ะก็ให้เห็นหลายๆมุมก็แล้วกันนะครับ โอเคไหมอ่ะตอนนี้เราถัดเข้ามาถึงในห้องแต่งตัวแล้วอ่าห้องแต่งตัวถ้าเกิดคุณจำ layout ได้นะอ่าในนี้มี layout ด้วยให้ดูนิดนึง มีไหม อ๋อมันเห็นนิดเดียวตรงนี้นะครับเนี่ยเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมี island อยู่เห็นไหมฮะตรงนี้มันจะเป็นตู้นะครับก็ตรงนี้มันจะเป็นหน้าต่างนะซึ่งผมดีไซน์ไว้ก็คือเอากระจกอันนี้เป็นกระจกนะเราปิดเราเวลาเราเปิดหน้าต่างเราก็สอดยัดเข้ามันไปด้านหลังตู้เสื้อผ้านะฮะแล้วเวลาต้องการแต่งตัวเราก็ดึงขึ้นมานะครับแล้วก็มีไฟเป็น เป็น wall lamp สักอันหนึ่งนะครับ ซึ่งไฟตรงนี้นะฮะผมแนะนำว่าควรจะต้องเป็นไฟที่ค่อนข้างสว่างนิดนึงนะฮะแต่พอดี render มาแล้วมันมันมืดไปหน่อย มันไม่ค่อยสว่าง นะฮะตรงนี้เป็นไม่ได้เนี่ยอาจจะใส่เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับซึ่ง อุณหภูมิสีเนี่ยก็อยู่ที่ราวๆประมาณสัก สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพันนะจริงๆอาจจะ สี่พันห้าร้อย ไม่ได้ต้องขาวนิดนึงนะฮะขาวนิดนึงเพราะว่า ไฟที่ใช้ในการแต่งหน้าที่ผมถามจากเจ้าที่เขาทำไฟสำหรับแต่งหน้านะอุณหภูมิสีเนี่ยบางทีมันเกือบจะเป็น cool white เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟแสงสีขาวนะฮะก็อันนี้อันนี้แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นไปตามที่เขาแนะนำก็เลือกนะฮะเป็น cool white สีขาวนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เลือกเป็นเคาน์เตอร์ครับนะเป็นเคาน์เตอร์แล้วฝั่งนี้มันจะเป็นตู้นะฮะสำหรับลิ้นชักเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ตรง island เนี่ยนะครับจริงๆด้านบนเนี่ยมันเป็น top กระจกซึ่งมันจะมองเห็นแบบ organize เนี่ย เป็นช่องช่องช่องใส่พวกจิวเวลรี่พวกออของเล็กๆน้อยๆนะฮะเน็กไทเข็มขัด ต้มหูกำไลกระเป๋าอะไรพวกนี้นาฬิกาต่างๆสามารถมองตรงนี้ได้ คือ island เนี่ยเอาจริงๆนะ มันสามารถทำได้สองฟังก์ชัน อันแรกเนี่ยมันจะเป็นตู้ island เก็บของแบบนี้เก็บพวกเครื่องประดับนะเอาไว้สำหรับเป็นลิ้นชักเก็บของกับอีกแบบหนึ่งเป็นที่นั่งนะที่นั่งใส่แบบเป็น bench มานั่งอ่ะนะก็จะเตี้ยหน่อยนะฮะความรู้สึกมันก็จะเป็นที่นั่งแต่ผมคิดว่าตรงนี้มันมีเก้าอี้อยู่แล้วอ่ะบางทีจะนั่งใส่ถุงเท้านะอะไรอย่างเงี้ยมันก็นั่งจากตรงนี้ได้ตรงนี้ผมก็เลยเลือกที่จะทำเป็นฟังก์ชันมากกว่านะครับ และอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ทำตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะพอไม่ได้ใหญ่ปุ๊บผมก็เลยเลือกที่จะเอาเป็นฟังก์ชันเสริมไปด้วยนะฮะเพื่อที่ทำให้การใช้งานเนี่ยมันเพียงพอเพราะลิ้นชักพวกนี้มันจะเก็บพวกผ้าชิ้นเล็กๆไงถุงเท้าชุดชั้นในกางเกงในผ้าเช็ดหน้าหรืออะไรที่มันจะเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยมันเหมาะนะฮะแต่มันเป็นพวกเสื้อยืดกางเกงขาสั้นอันนี้อาจจะต้องใส่ในเป็นชั้นแทนนะครับถ้าเกิดไม่ได้แขวนนะฮะส่วนด้านบนตรงนี้นะฮะด้านบนตรงนี้มันก็เป็นที่ถกเถียงกันกับหลายๆครั้งนะครับกับเจ้าของบ้านว่าเอ๊ะเราจะเอาดีไหมผมเองผมแนะนำนะครับว่าการทำตู้ที่มีตู้ต่อคอเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเหมาะสมของพื้นที่ ถ้าเกิดว่าบ้านของคุณเนี่ยนะครับ พื้นที่น้อยพื้นที่ไม่พอไอ้ตรงข้างบนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งจำเป็น คือการบริหารพื้นที่เนี่ยนะฮะแล้วเก็บของที่สูงเนี่ยอันเนี้ยจำเป็นแต่ถ้าบ้านของคุณมีพื้นที่เก็บของอื่นๆอยู่แล้วอะผมมองเลยผมบอกเลยนะครับว่าข้างบนเนี่ย ไม่จำเป็นไม่ควรทำแต่ที่เห็นเป็นเส้นเนี่ยมันคือหน้าบานหลอกครับเวลาที่หน้าบานสุดของเราเนี่ยคือสุดไม้อัดเนี่ยของคุณเนี่ยมันก็จะได้ไม่เกินสองเมตรสี่สิบถูกไหมเพราะฉะนั้นความสูงตรงนี้ผมให้ที่ สองพั สามร้อยห้าสิบ คือ สองจุดสามศูนย์ อ่าเผื่อไว้นิดนึง ห้า เซนนะฮะความสูงตรงนี้นะแล้วที่เหลือตรงนี้มันก็จะเป็น บานหลอกบานปิดตายแต่แต่ว่าเราล้อล่องนะฮะทำล่องให้มันเหมือนกับเป็นบานชะลูดขึ้นไป นะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นความต้องการ แล้วแต่ความต้องการของเจ้าของบ้านแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้เป็นตู้ก็ใส่ฟังก์ชันหน้าบานจริงๆเข้าไปก็จบแล้วแต่คุณลองนึกภาพตรงนี้มันก็สองเมตรสี่สิบแล้วอ่ะเกือบสองเมตรสี่สิบแล้วอ่ะแล้วถ้าเกิดคุณจะต้องเอาของตรงนี้คุณลองคิดดูอ่ะ ต้องมีบันไดครับต้องลากบันไดมาปีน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 ขึ้นไปยกของสมมติคุณบอกว่าเก็บกระเป๋าเดินทาง ใบมันก็ใหญ่ใช่ไหมก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะบางทีเนี่ยการถือของใหญ่ๆเดินขึ้นบันไดเนี่ยมันจะอันตรายหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณคุณคิดว่าคุณสามารถจัดการตรงนั้นได้ก็โอเคเพราะจำเป็นไงมันไม่มีพื้นที่เก็บของแต่ถ้าเกิดว่าผมแนะนำเลยนะแนะนำเลยนะ ถ้าถ้ามีพื้นที่อื่นนะผมไม่อยากให้ทำเปลืองเงินเปล่าๆถามว่าทำตรงนี้พื้นที่ตรงนี้คุณก็ต้อง จ่ายเงินนะคือคือผมเองไม่อยากให้ทำนะเอาจริงทั้งที่มีหลายคนมีเคยมีบางคลิปที่ผมถามถกประเด็นกันเรื่องนี้แล้วก็มีหลายคนไม่เห็นผมนะฮะแล้วก็มาคอมเมนต์นะว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่แต่เป็นว่ามันเป็น personal มันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าถ้าความเห็นผมนะถ้ามีพื้นที่ไม่แนะนำก็แล้วกันนะครับโอเคอ่ะมาอันนี้ก็เห็นภาพรวมนะห้องแต่งตัวมีมีหน้าต่างเข้าด้านนี้แสงเข้าคือโต๊ะแต่งตัวเวลาคุณวางเนี่ยคุณต้องพยายามให้มันใกล้กับแสงธรรมชาติถามว่าเวลาแต่งตัวเนี่ยแล้วตอนเช้าๆเรามืดแล้วต้องแสงธรรมชาติเข้ายังไงเราไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวเช้าตลอดทั้งวันถูกไหมฮะบางครั้งเนี่ยมันก็สายบ้างอะไรบ้างแต่ที่แน่คือถ้าเกิดว่า มืดกลางคืนคุณก็ต้องใช้ไฟที่มันเป็นเปิด แอล อี ดี มาช่วยแต่ถ้ากลางวันคุณมีแสงธรรมชาติช่วยเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะทำให้การแต่งหน้าของคุณเนี่ยเรียกว่ามีความสุขมากขึ้นเพราะว่าหลายๆครั้งที่อันนี้มันเป็น มันนอกนอกจากทฤษฎีเรื่องการออกแบบนะมันเป็นการใช้จริงๆจากเจ้าของบ้าน ตรงไหนวางโต๊ะแต่งหน้าดีขออยู่ใกล้หน้าต่างขออยู่ใกล้หน้าต่างคำพูดนี้ผมจะได้ยินบ่อยมากนะผมก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่อง common sense ของคนที่ต้องการแต่งหน้านะอยากอยู่ใกล้หน้าต่างเป็นต้นนะครับ โอเคอ่ะ thank you จบแล้วนะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะอาจจะสั้นกว่าในในชั้นล่างนะครับแต่ผมก็มองว่าเรื่องราวที่ผมสอดแทรกเข้าไปเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่ดูคลิปวิดีโอนะครับเป็นตัวอย่างในแนวทางในการแต่งบ้านของคุณก็แล้วกันในคอนเซปต์บ้านหลังนี้นะผมใช้ธีมเอ่อเป็นโมเดิร์น เป็นสไตล์โมเดิร์นมินิมอลนะครับแล้วก็ใช้ธีมนะฮะธีมก็คือ เป็นธีม black and white นะฮะ โทนสีเนี่ยคุมโทนว่าเป็นโทนสีขาวดำ แต่ว่าผมพยายามใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาตินะฮะ ตัวลูกเล่นต่างๆ เส้นสายต่างๆเนี่ยผมก็ ใช้ในไม่ให้หลุดสไตล์เลยไม่ให้หลุดกรอบเลยก็คือเป็น โมเดิร์น มินิมอล นะครับ ตัว object ต่างๆที่เลือกเข้ามาเนี่ยก็พยายามใช้เส้นนะฮะ องค์ประกอบศิลป์หลักๆเนี่ยก็คือเส้น volume นะ volume ก็คือเรื่องแสงเงานะฮะ แล้วก็มิติ texture ต่างๆเนี่ยก็พยายามให้มันอยู่ในสไตล์นะฮะ เพื่อที่จะให้มันสอดรับกันตั้งแต่ข้างบนถึงข้างล่าง เอาละครับ แล้วถ้าเกิดใครดูคลิปวิดีโอนี้นะฮะ แล้วถ้าเกิดชอบนะ ถูกใจและคิดว่ามีประโยชน์กับใครที่กำลังจะตกแต่งบ้านก็รบกวนนะครับ แชร์ให้ไปเป็นไอเดีย ผมอยากทำคอนเทนต์ที่สร้างประโยชน์ให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาได้แต่งบ้านอย่างมีความสุข บางครั้งเนี่ยการที่เขาเอาไอเดียเรานะฮะ สมมุติว่าคุณส่ง แชร์ไป คุณส่งคอนเทนต์อันนี้ไปให้เขา แล้วเขาได้ประโยชน์นะครับ ผมเองผมก็มีความสุขครับ แค่นี้เอง ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังแต่งบ้าน แล้วไม่รู้จะไปทางไหนหาทางออกไม่ได้ ลองทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับนะฮะ ถ้าเกิดคุณมีดีไซเนอร์ประจำอยู่ คุณมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ปรึกษาเขานะครับ อย่าทำอะไรโดยที่ คิดเองตัดสินเอง เพราะหลาย ๆ ครั้งที่คุณทำเองคิดเองโดยที่ขาดการปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ เนี่ยระวังเสียตังค์สองรอบครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าในซีรีส์หน้าก็แล้วกัน เพราะซีรีส์นี้น่าจะเป็นซีรีส์สุดท้ายแล้ว เราเริ่มมาคุยกันมาตั้งแต่เรื่องของ planning design concept design develop design นะครับ และขอให้ทุกคนมีความสุขในการแต่งบ้านนะครับ สวัสดีครับ